สวัสดีครับผมพี่น้องที่มีใจรักในเสียงพิณทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับ การฝึกพิณเบื้องต้นนะครับ เมื่อนี้ก็สิเริ่มเข้าโน้ตกันนะครับ เป็นโน้ตสามตัวนะครับ มีซอลลานะครับ การดีดผมสินับเป็นจังหวะนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายเป็น 1 2 3 1 2 3 4 นะครับ ผมสิมีโน้ตให้นะครับ บทที่ 2 ตอนที่ 1 นะครับ โน้ต มีซอลลานะครับ โน้ตมีซอลลานะครับ โน้ตมีนำหน้านะครับ คือตัวมีนำหน้านะครับโน้ตมีซอลลามีนำหน้านะครับที่มี4บรรทัดนะครับ นี่1 2 3 4นะครับ การดีดก็นับเป็น 1 2 3 1 2 3 4 หรือโน้ตเร่งจังหวะนะครับ โน้ตควบจังหวะนะครับ โน้ตดีดให้เร็วๆนะครับ ในจังหวะ มีซอลลา นี่สิครับ มันจะมีลูกศรให้นั่นนะครับ ดีดขึ้นอีกลงที่สลับกันไปจน ถึงช่วงที่ 4 นะครับเบื้องช่วงที่ 1 ครับ โน้ต มีซอลลานะครับ มีซอลลาผมสิดีดเป็นอย่างสี่นะครับ มีซอลลา ผมนับ1 1 2 3นะครับ1 2 3นับเร็วๆนะครับบางคนเดี๋ยวพอเห็นนิ้วเห็นมือนะครับ ผมว่าผมเห็นนะครับ1 2 3นะครับ1 2 3มาเป็น1 2 3นะครับ เป็น1 2 3 1 2 3เร็วๆครับ มีซอลลา ตอนที่ 1 บรรทัดที่ 1 มีซอลลาโน้ตมีซอลลา นะครับ โน้ตตัวมีนำหน้านะครับ โน้ตตัวมีนำหน้า ตอนที่ 1 โน้ตมีซอลลานับ 1 2 3 มีซอลลา 1 2 3 เร็วๆนะครับเบิ้งปีกข้างนี้ครับ ดีดลงสะบัดขึ้นแล้วก็ดีดลงนะครับ ที่เป็นเร็วๆนะครับ ได้ยังสี่นะครับ มีซอลลานะครับ คือว่าผ่านไปแล้วนะครับ บรรทัดที่ 2 ครับ บรรทัดที่ 2 ครับ มีซอลลามีนะครับ มีซอลลามีมันมีขึ้นหน้ามีคือน้ำหนาคือเก่านะครับ สังเกตว่าตัวนี้จะดีดขึ้นนะครับ ต่อไปตัวข้างในจะดีดขึ้นหมดนะครับ มีซอลลามีนะครับ มีซอลลามีนี่ที่นับ 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4เป็น1 2 3 4นะครับ เป็น 1 2 3 4 มีซอลลามี 1 2 3 4ครับมึงนิ้วครับมึงปีกครับ 1กับ2ครับลองร่วมตามครับ มาที่มันติดต่อไปเลยครับ ลงขึ้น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 ลงนะครับ มีซอลามีซอนมารี1 2 3 1 2 3 4ครับต่อไปครับบรรทัดที่3นะครับ บรรทัดที่3ดีดขึ้นอีกนะครับดีดขึ้นก่อนครับ มีล่ามีซอนนะครับมีล่ามีซอนนะครับบรรทัดที่3มีล่ามีซอนก็เป็น1 2 3 4นะครับ เป็น1 2 3 4นะครับเดี๋ยวผมจะเขียน กำกับไปให้นะครับเป็น ตัวแรกนะครับ1 2 3นะครับ1 2 3 2 1 2 3 4 3 1 2 3 4 4 1 2 3 4นะครับการสอนจะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะง่ายนะครับถ้านับเป็นตัวเลขมันจะง่าย สำหรับผู้โน้ตมาเป็นนะครับ ที่3ครับ มีล่ามีซอนนะครับตัวที่3แบบนี้ครับมีล่ามีซอนนะครับ มีล่ามีซอนนะครับมีล่ามีซอนนะครับมีดิดเป็นก้อนนะครับ บางปีกผมบางนิ้วผมครับ มีล่ามีซอนนะครับดีดขึ้นแล้วสะบัดลงเลย1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 4 1 2 3 4มีล่ามีซอน1 2 3 4นะครับ นะครับมึงละ ครับ เอาลองต่อกันครับ1 2แล้วก็3นะครับบรรทัดที่1ที่2ที่3ครับ โน้ตห้องโน้ตครับ มีซอนล่ามีซอนล่ามีล่ามีซอนถ้าเป็นนับโน้ตตัวเลขอ่ะ1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับ เข้าไปครับ ขีดลงก่อนครับตัวเลข มา ประมาณนี้นะครับ บรรทัดที่4ครับ มีซอนมีล่านะครับคือกันครับตัวแรกดีดขึ้นก้อนคือเก่า มีซอนมีล่านะครับ1 2 3 4คือเก่าครับ1 2 3 4คือเก่าแล้วก็ เป็นดีดขึ้นนี่คือเก่านะครับดีดขึ้นสะบัดลงดีดขึ้นสะบัดลงเก่าครับ มีซอนมีล่าครับ1 2 3 4คือเก่าครับ1 2 3 4เร็วไปได้แห่งดีนะครับ มาแมน นะครับอันนี้ห้องหัดให้นิ้ว เขาว่าเหรียญรวบคำนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4นะครับ มีซอนมีล่ามีซอนมีล่าบรรทัดท้ายบรรทัดที่4ครับ มีซอนมีล่า ดีดขึ้นก่อนนะครับ ให้เบิ้งกำกับลูกศรพร้อมนะครับเบิ้งกำกับลูกศรพร้อม ครับผม ลองมาร่วมกัน1บรรทัดที่1ที่2ที่3ที่4นะครับ การส่งการบ้านให้คิดให้เขียนว่าตอนที่1บรรทัด บทที่2ตอนที่1บรรทัดที่1นะครับโน้ตมีซอลลา1 2 3 4ก็ได้นะครับ มาต่อกันครับสายที่แรกครับ อย่ามาอยู่ประมาณนี้นะครับ มาเบิ่งสังเกตนิ้วผมครับ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตลอดครับ ประมาณนี้นะครับ แบบฝึกนะครับโน้ต3ตัวนะครับ2 2 3ตัวเส้นที่1นะครับไว้ฝึกกันครับครับผมอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะครับ